สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำไข่นกกระทาฟักทองนะคะทำง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้วันนี้ก็มีนี่ค่ะ ฟักทองนะคะ แล้วก็ แป้งมันค่ะตามด้วย แป้งสาลีนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงฟูค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือกะทิค่ะ นี่ นี่นะคะกะทิ เราใช้กะทิกระป๋องนะคะ เราแกะออกมาแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็เอาฟักทองที่เราต้มไว้แล้วนะเอ้ยนึ่งไว้แล้วนะคะ มาบี้ค่ะ เอาตามชอบเลยนะคะ บาง บางคนจะชอบละเอียดละเอียดมากก็ได้นะคะ หรือว่า เอาตามถนัดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็บี้ ได้พอสมควรแล้วนะคะ เราจะไม่ได้บี้ให้มันละเอียดมากนะคะ เพราะเราจะได้เวลาเราทำเสร็จแล้วทานมันจะได้เป็นเนื้อสัมผัสของฟักทองอยู่นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เติมแป้งลงไปเลยค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งสาลีค่ะ น้ำตาลนะคะ ผงฟูค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ เนื้อฟักทองเขาจะมีสีเหลืองนะคะ ก็คือ เวลาเราไปทอดสีเขาจะเข้มไวนะคะ ต้อง เวลาทอดให้ระวังด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ถ้าทอดไฟแรง สีเขาจะออกมาไม่สวย แต่ถ้าเราทำแบบใช้มันอย่างอื่นนะคะ อาจจะอย่างถ้าใช้มันสีเหลืองเนาะ บางที บางสูตรเขาก็จะเพิ่มไข่นะคะ ไข่แดงเพื่อให้ สีของขนมออกมาสีสวยนะคะ ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมกะทินะคะ กะทิก็กะเอาเลยค่ะ ประมาณสองสาม นี่ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป ทำไม่ยากค่ะเรากะเอา ถ้าหากว่าใครที่หนักมือกะทินะคะ ใส่ลงไปเยอะ ถ้ามันเหลว เหลวเกินไปก็สามารถเพิ่มแป้งมันได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเราก็จะมาปั้นก้อนเขานะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนนะคะ ค่ะ ค่ะ เราเอากระทะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ค่ะ พอเขาสุกเขาลอยเซตตัวเราก็กลิ้งนะคะ เริ่มกลิ้ง เพราะว่าถ้าเรากลิ้งก่อนที่เขาจะเซตตัวมันจะแบนไม่เป็นรูปหรือว่าเป็นรูปแปลกๆนะคะ ช่วงที่เรากลิ้งนี้เราก็กดลง ด้วยนะคะ กดเบาๆนะคะ กดพอประมาณค่ะ พอได้สีสวยเราก็กะว่าเขาสุกกรอบดีแล้ว แล้วก็ได้สีเหลืองสวยเราก็เอาขึ้นนะคะ ขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่นะคะ ที่เราทอดเสร็จไปตะกี้นี้กรอบมากเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่นกกระทาฟักทองเราทำไม่ยากค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ